สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี Kubota 40 แรงครับผมมาจัดโปรโมชั่นอีกหนึ่งคันครับผม คันนี้เป็นตัวเปล่านะครับ จากราคา 305,000 บาทครับผมคันนี้ ตัวเปล่า 305,000 บาทครับผม วันนี้มาในราคาเพียง 265,000 บาทครับผม 265,000 บาทครับ สภาพแจ๋วๆ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวเปล่าจดทะเบียนปี 60 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม เครื่องเดิมๆครับ ระบบ 4 wheel ใช้งานปกติครับผม เครื่องไม่เคกไม่ไอน้ำไม่ดัน รถไม่เคยตัดท่อนครับผม ไม่เคยเปิดนะครับ เกียร์ไม่เคยเปิดครับผม เครื่องเดิมๆครับ ช่วงล่างแห้งนะครับ ส่องให้ดูกันชัดๆเลยครับผม 265,000 บาทครับผม ยางหน้าหลังใช้กันยาวๆนะครับ ท้ายไม่ผุนะครับ ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับผม แต่ซีลล้อสองฝั่งแกะแล้วนะครับผม แกะเปลี่ยนซีลเรียบร้อย ขอบล้อกระทะด้านใน คันนี้เป็นรถไร่นะครับ ตำหนิยางมีเส้นหลังฝั่งขวานะครับผม มีปะมาอย่างนี้ครับผม ปะน็อตมา แต่ก็ใช้งานได้อีกนานครับ บอดี้โดยรวมถือว่าสวยครับผม ราคาโปรโมชั่นกันไปเลย เลขไมล์ 2,300 ครับผม 2,300 ชั่วโมง เครื่องเกียร์ดีครับผม เฟืองท้ายเงียบๆครับผม สภาพพร้อมใช้เลยตัวเปล่าสำหรับท่านใดที่หาตัวเปล่าอยู่นะครับผม 265,000 บาท ราคานี้ได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนครับผม คุ้มค่าแน่นอน สนใจก็เบอร์โทร 0816004753 0816004753 บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆ ตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ